ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ากลับมาติดตามกันที่แวดวงรัฐสภา ก็มีอีกด้านหนึ่งที่จะพยายามเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะเปิดประชุมรัฐสภาสัปดาห์หน้าใช่
ครับ อืม สัปดาห์หน้า
ก็คือมีการทำความสะอาดดูแลในห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ แล้วก็บอกว่าสำหรับสสที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยไม่ได้ห้ามว่าจะต้องไม่มาประชุม แต่ว่าอาจจะมีการที่จะต้องเข้ารับการตรวจรวมถึงมีหนังสือขออนุญาตเข้ามาด้วย การตรวจเนี่ยเป็น rapid test สิบห้า นาทีรู้ผลเลย
รู้ผลทันทีเลยนะครับก่อนที่จะเข้าประชุมก็ต้องมีการตรวจนิดหนึ่ง
ใช่ก็คือเช็ค จากเครื่อง ใช่เพื่อความปลอดภัย
ก็แอบกังวลเหมือนกันนะบางที
ค่ะ
เออ <chuckles> อาครับผม
ก็เป็นไปเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวผู้ที่มาร่วมประชุมเอง แล้วก็ผู้ที่ทำงานในรัฐสภาด้วยนั่นแหละค่ะ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ แม่บ้านที่รัฐสภาเข้าทำความสะอาดด้วยการใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดนะคะ ก็เป็นไปตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรคล่ะค่ะ ทางคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ลงมาตรวจเยี่ยมด้วยตัวเองเลย แม่บ้านกว่า แปดสิบ คนเนี่ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ คุณชวนบอกว่าการเตรียมความพร้อมแล้วก็สร้างความมั่นใจในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสัปดาห์หน้า ที่ยืนยันว่าต้องประชุมละค่ะ ไม่ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่งดประชุมไปแล้ว สอง สัปดาห์ทีเดียว ก็อาจจะจัดประชุมชดเชยในวันศุกร์ของทุกๆสัปดาห์ ยกเว้นสัปดาห์ที่มีวันหยุดพิเศษ ซึ่งมักจะมีในวันพฤหัสกับวันศุกร์นะคะรวมถึงก็ยังมองว่าก็เป็นไปได้ล่ะค่ะที่จะเปิดประชุมสมัยวิสามัญก็ได้แจ้งผู้นำฝ่ายค้านไปแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ขอความร่วมมือสสให้ลดจำนวนผู้ติดตามเหลือหนึ่งท่านต่อหนึ่งคนนะคะ จะได้ช่วยกันลดความแออัดแล้วก็ลดความเสี่ยงในการที่จะสัมผัสเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนอกจากนี้ก็มีการกำชับไปยังฝ่ายที่ดูแลประตูให้คุมเข้มทุกด้านนะคะ ถ้าพบว่าใครไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าเนี่ยไม่อนุญาตให้เข้าเด็ดขาดเลยค่ะส่วนสสที่มาจากพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่ควบคุมสูงสุด ก็จะประสานเบื้องต้นไม่ได้ห้ามประชุมนะคะ แต่ว่าต้องทำหนังสือขออนุญาตเดินทางมา ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือพื้นที่ควบคุมเข้มงวดด้วยนะคะ แล้วรัฐสภาเนี่ยก็ได้เตรียมมาตรการตรวจค้นหาเชื้อ ซึ่งจะรู้ผลใน สิบห้า นาทีด้วย ไปฟังเสียงคุณชวนพูดถึงมาตรการต่างๆ ที่เตรียมพร้อมไว้สำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้ากันค่ะ
ผมเชื่อว่าคงไม่มีคงมีเป็นประเภทอย่างนี้คงมีน้อย ส่วนใหญ่ก็มาได้ บางท่านก็ยังไม่อยากให้ประชุม แต่ผมบอกว่ามันจำเป็นนะจำเป็นต้องประชุมเพราะมันอยู่ในช่วงสมัยประชุมเราหยุดไปสองสัปดาห์บางท่านก็ไม่ค่อยสบายใจอยู่ครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทราบล่วงหน้ายังไม่ได้เรียกมาหารือเป็นการจะว่าครับ แต่ว่าได้โทรศัพท์ติดต่อกันว่าสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมตามปกติครับ
แต่ว่านอกจากตรวจการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือโควิด สิบเก้า ในการประชุมสภาที่จะมีขึ้นสัปดาห์หน้าแล้วเนี่ยทางคุณชวนค่ะในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ยังลงพื้นที่ไปติดตามอีกความคืบหน้าหนึ่งก็คือเรื่องของการก่อสร้างอาคารรัฐสภานั่นเองทางผู้รับเหมายืนยันว่าจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ สามสิบ เมษายนนี้นะคะก็คือรอกันอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนก็จะได้เห็นสัปยสภาสถานอย่างเต็มรูปแบบแล้วล่ะค่ะส่วนสัญญาข้อตกลงหรือว่าข้อกฎหมายเนี่ยก็ขอให้เป็นเรื่องของทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงผู้รับเหมาก็เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะนอกจากนี้ก็ยืนยันว่าไม่มีเรื่องได้เปรียบเสียเปรียบอย่างแน่นอนเพราะไม่ได้เป็นการขยายเวลาค่ะส่วนเรื่องของค่าปรับเนี่ยก็ขอให้เป็นไปตามสัญญาที่กำหนดเอาไว้ไม่ได้ฟ้องร้องเพิ่มเติมค่ะก็รอชมความสวยงามของสัปยสภาสถานไปพร้อมๆกัน สามสิบ เมษายนนี้